สอบ TOPIK สอบเพื่ออะไรครับคำตอบคือใช้เพื่อยื่นวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก นะคะ หรือใช้เปลี่ยนประเภทวีซ่าจากผู้ถือวีซ่า อี เก้า เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นวีซ่า อี เจ็ด นะ แต่ไม่ได้สอบเพื่อไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะ ดังนั้นเวลาที่มีการเปิดรับสมัครสอบ TOPIK เนี่ยเป็นการสอบวัดระดับว่าคุณจะผ่านกึบหนึ่งกึบสองไหมเพื่อจะนำไปต่อยอดนะคะ คนทั่วไปไม่จำเป็นต้องสอบค่ะ ยกเว้นคนที่มาดามพูดถึงนะคะแต่งงานกับสามีคนเกาหลี แล้วจะใช้ยื่นวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก หรือนะคะผู้ถือวีซ่า อี เก้า จะเปลี่ยนเป็น อี เจ็ด และอื่นๆตามที่เขาจะใช้แต่ไม่ใช่เป็นการสอบไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะ อันนี้คือคำตอบค่ะ ส่วนใครอยากสอบเพื่อไปทำงานที่ประเทศเกาหลี อันนั้นจะเป็นการสอบของระบบ อี พี เอส นะคะ เป็นการสอบกับระบบกรมแรงงานเพื่อสอบไปทำงานที่ประเทศเกาหลีอะใครอยากไปทำงานเกาหลีก็ไปกดติดตามเพจ อี พี เอส นะคะ แต่สำหรับใครอยากสมัครสอบ TOPIK เพื่อใช้ยื่นวีซ่าหรือนะคะอื่นๆที่จะต้องใช้ผล TOPIK เนี่ย อันนี้มาดามรับสมัครสอบ TOPIK นะคะ ใครสนใจก็ทักมาที่ contact ของมาดามได้เลยค่ะ